This that pretty girl montage, this that flaunt. You just touched down in LA.
สวัสดีค่ะทุกคนกอแกกนะคะ Regulatory Affair หรือว่า RA จากบริษัท COSMAX Thailand ค่ะ
พี่ก๊อกแก๊กค่ะพอดีหนูเห็นฉลากบนผลิตภัณฑ์สินค้าออนไลน์ค่ะไม่ทราบว่ามีวิธีการตรวจสอบยังไงบ้างไหมคะ
หืม ไหนพี่ดูซิ เอ๊ะพี่ว่าฉลากอันนี้มันแอบจะดูแปลกๆนิดนึง จริงๆแล้วเนี่ยทางอย.อ่ะเขาก็จะมีเว็บไซต์สำหรับใช้ตรวจสอบผลิตภัณฑ์ที่เป็นของอย.ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางอาหาร ยา หรือแม้กระทั่งเครื่องมือแพทย์ค่ะ สามารถเข้าไปได้ที่ www.fda.moph.go.th เลื่อนลงมานิดนึงเราก็จะเห็นในเมนูของการตรวจสอบผลิตภัณฑ์สุขภาพ เราก็ใส่เลขจดแจ้ง 13 หลักลงไป และกดเลือกในหมวดของผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง หลังจากนั้นกดค้นหาค่ะ เราก็จะเจอผลิตภัณฑ์ที่เราต้องการค้นหา กดดูข้อมูลค่ะ จะสามารถเห็นได้เลยค่ะว่าเลขจดแจ้งเป็นเลขอะไร แต่ว่าถ้าเรา search เลขนั้นในระบบและระบบแจ้งว่าไม่มีข้อมูล นั่นหมายความว่าเครื่องสำอางนั้นอาจจะไม่ได้ถูกจดแจ้งให้ถูกต้องตามกฎหมาย เป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางปลอม อย่าลืมที่จะเอาเลขจดแจ้งไป search หาตามเว็บไซต์ที่โยแกกได้บอกไป เพื่อความปลอดภัยในการใช้ด้วยนะคะทุกคน